ชื่นชมว่าเราโอ้ยนี่ เก่งนะสามารถบัฟภรรยาได้สามารถบัฟ อาจารย์ใหญ่ได้เงี้ยอาจารย์ปู่ยังบัฟได้เลยฉันเนี่ยโอ้ยโต
อืม
ไม่ใช่เขาไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ
เขาจะคิดว่า
เขาจะ
เขาก็จะคิดว่าเอ๊ะแก่แล้วทำไมทำตัวทุเรศซะขนาดนั้น
<laughs>
<chuckles> ท่าทางก็แลดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
ใช่ไหม
พูดจาก็เสียงหล่อนึกว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ดี
เออ
ที่ไหนได้
เออ
นิสัยไม่ดี
ไอ้เท่าทารก
ใช่ ใช่
เสียครับเพราะเราติด เขาเรียกว่าสันดาน อนุสัยความเคยชิน นอนเนื่องอยู่ไง
ใช่
ถ้าหากว่าเราไม่ระมัดระวังเนี่ยมันก็อันตรายเหมือนกัน
ใช่
เหมือนกับเรา อุตส่าห์สร้างมาแทบตาย หวังจะให้ห้องเนี่ยดีสักห้องหนึ่งเถอะ ที่ไหนได้เราทำลายซะเองทีละน้อยละน้อยกัดกร่อนนะ
ใช่
อันนี้ต้อง เขาเรียกอะไรนะสังคายนากันก่อน
ครับ
และนี่ก็เรียกกำลังเรียกว่าสังคายนากันเนาะ
ครับท่าน
ว่าเราอ่ะผู้ใหญ่แล้วจะบอกว่า สั่งสอนก็ไม่เกี่ยว เขาเรียกว่าสังคายนา คือพูดคุยกันเพื่อปรับ
สังคายนา
ให้ทัศนคติเนี่ยคอยระมัดระวังเนาะ
ครับ
จะบอกว่าเนี่ยอาจารย์ปู่สอนตาวินัยมันก็ ไม่ควรพูดแล้วตอนนี้
อ๋อเปลี่ยนใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ไหม เปลี่ยนใหม่ใช้คำว่าเฮ้ย
แนะน
ยกศักดิ์ศรี อาจารย์ตาวินัยให้ขึ้นมาสูงขึ้น
ำครับ
ให้สูงขึ้นให้มีเกียรติขึ้น เป็นระดับ ผู้ดูแลผู้จัดการดูแลห้อง ที่มีห้องที่เป็นห้องที่ มีเกียรติ
ครับ
มีเกียรติระดับไหนระดับอนุพุทธะคิดดู
ใช่
ระดับอนุพุทธะ อนุพุทธะนี่เปรียบเทียบแล้วเท่ากันกับพุทธะนะ
ครับ
เท่ากันเลยความรู้เท่ากันเลย ต่างกันนิดเดียวก็คือ รู้ก่อนก็รู้หลัง รู้ก่อนก็รู้หลัง รู้คนแรกกับรู้ผู้ตามมาทีหลัง
แสดงว่า
ไม่ได้เสมอ คือเสมอกันเฉพาะความรู้นะแต่ที่ต่างกันก็คือ
ครับ
รู้ก่อนกับรู้หลัง
แสดงว่าท่านกำลังเดินทางไปนี่รถติดจังเลยใช่ไหมนะ
ก็ไม่เท่าไหร่
อ๋อ
ไม่มาก
ไม่มาก
ติดไม่มาก
พอใช้ได้พอใช้ได้
พอทำเรา
อืม
<coughs> เพราะนั้นเนี่ยตอนนี้ห้องเรากำลังเริ่มโตมา2 เท่าแล้ว จาก20เป็น40
ครับ
คนให้เกียรติเข้ามาถึง40ห้อง40คนแล้วทีนี้ ที่เหลือเนี่ย จะรักษายังไงนะ
ครับ
จะรักษาไงให้เขารู้สึกดีอ่ะนะ
ก็จะต้องมีระเบียบเรียบร้อยพูดจาให้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เคยเล่น ตลกคะนองอย่างที่แล้วแล้วมานี่ให้ระงับเสีย หรือให้น้อยที่สุดถ้าอดไม่ได้ก็ให้น้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ
อดไม่ได้ก็ต้อง รอให้คน หรือว่า คุยกันเป็นส่วนตัว
ครับ แต่ถ้าจะให้ดีแล้วต้อง
โทรคุยกันเป็นส่วน
มีระเบียบเรียบร้อย อืม
ใช่ถ้ามีแขกนี่ต้องเนี้ยบ
ครับ
ให้เขารู้สึกว่าโอ้โหไม่ได้เว้ย นะ
อืม
ไม่ได้จะต้อง คือจะต้องตาม ผู้หลักผู้ใหญ่พูดอย่างนี้หน่อย
ครับท่าน
จะต้องตามอาจารย์ตาม ผู้จัดการที่เขา อยู่ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่อะไร
ครับท่าน
ใช่ไหม
ครับ
ให้เขารู้สึกว่าเป็นศักดิ์สิทธิ์
อืม
เป็นห้องศักดิ์สิทธิ์ แล้วมันก็จะศักดิ์สิทธิ์ไปเรื่อยๆเหมือน พระพุทธรูปที่ตั้งอยู่ที่วัดแล้วศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ย พระชินราชพระพุทธชินราชหรือว่าพระพุทธโสธรอย่างเงี้ย ใช่ไหม
ต้อง ก็นับว่าดี <coughs>
นับว่าเป็นกุศล
ครับ
<laughs> นับว่ากุศล นับว่าเป็นมงคลต้องพูดอย่างนี้
ใช่
ฝึกเอาไว้ฝึกเอาไว้ฝึกเอาไว้
ก็
เราพยายาม
ก็
หลีกเลี่ยง พยายามหลีกเลี่ยง คำพูดที่เป็น ของปุถุชนเนาะ
อ่า
พยายามเลี่ยงให้มาเป็นอริยชนให้ได้ อริยชนก็จะ
ก็จะได้เป็นอานิสงส์ <coughs> ทิ้งไว้ในแผ่นดิน แห่ง
ต้องพูดในเชิงว่า
โพธิภาพ
นับว่าเป็นมงคล
อืม
ก็นับว่าเป็น
เป็นกุศล
อริ ยบุคคล
อริยธรรม
อริยธรรม
ให้เกิดแก่ มวลชนแห่งสยาม
ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นเห็นเรา
ครับ
เราในที่นี้ก็คือพุทธะผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน
ครับท่าน
อนุพุทธะก็คือผู้รู้ตาม ผู้ตื่นตาม ผู้เบิกบานตาม
ครับท่าน
สัตบุรุษผู้รู้ก่อน ก็คือพุทธะ สัตบุรุษผู้รู้ตาม ก็คืออนุพุทธะ แล้วเราก็พยายามที่จะ สื่อ ชื่อห้องของเราเนี่ยให้คนเนี่ย เข้าใจ โดยอาจจะเป็นตัวหนังสือบ้าง เป็นเทปบ้างแล้วแต่เป็นวิดีโอบ้าง
ครับ
ทีนี้ผู้รู้ตาม ที่เรียกว่าอนุพุทธะเนี่ย นะ ไม่ใช่เป็นแค่นั้น ในเนี้ยมัน มีสามประโยคหลัก ชื่อของเราเนี่ยมีสามประโยคหลักๆ ใช่ไหม นอกจากประโยคคำว่าอนุพุทธะ นอกจากประโยคคำว่าอนุพุทธะแล้วเนี่ย มันก็ยังมีคำว่า สัจธรรมด้วยเห็นไหม
ครับ
นอกจากมีคำว่าสัจธรรมเนี่ยแล้วเนี่ยยังมีคำว่าอากาลิโกด้วยใช่ไหม
ครับ
เพราะนั้นตาวินัยต้องเป็นผู้จัดการห้องเนี่ยก็ต้องรู้สึกว่าเฮ้ย แปลว่าอะไรวะสามประโยคใหญ่เนี่ย
เป็นอากาลิโกต้อง ใส่อนุสัมปันโนด้วยป่ะ
แปลว่าอะไรอนุสัมปันโน
ก็รู้จริงไง ปัญญาดีรู้จริงอะไรพวกนี้หรือไม่ต้องใส่แล้ว เท่านั้นก็เหลือรับประทานแล้วนะ
ยังไม่ต้องใส่ แค่นี้ก็ อาจารย์ตาวินัยอธิบายได้ไหม สามข้อเนี่ย
ได้
เอาเลยเชิญเลยเชิญเลย ตั้งแต่ข้อแรกมาเลย สมมุติว่ามีแขก เข้ามาปั๊บ เขาถามชื่อห้อง ชื่อห้องนี่มีความหมายยังไงบ้าง สมมตินะสมมติผมเป็น
ก็เป็นอนุพุทธะที่จะ ศึกษา เรียนรู้เกี่ยวกับ กฎ คุณธรรมของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ ฝึกฝนเรียนรู้เริ่มต้น
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่
ครับ
เอาเรียงลำดับนิดหนึ่งสมมุติก่อน
ครับ
เรามาซ้อมเล็กก่อนซ้อมเล็กแล้วก็ซ้อมใหญ่เนาะ
ครับ ครับ
ซ้อมเล็กก็หมายความว่า สมมตินะสมมติ
ครับ
มีคนมาถามเข้ามาปุ๊บ โอ้ห้องนี้นี่ ชื่ออนุพุทธะ สัจธรรม อากาลิโกโอ้ มันมีความหมายว่าอย่างไงบ้างท่านผู้จัดการ ที่ตั้งห้องนี้ขึ้นมาเนี่ย
ก็อนุพุทธะก็
ช่วยอธิบายความหมาย
เราขอสถาปนาตนที่จะมาเป็นผู้เรียนรู้ในเบื้องต้น ก็คือเป็นอนุเป็นการอนุบาลเป็นเริ่มต้น การเรียนรู้ ก็ การเรียนรู้ใน
อ้าว
แนวทางของพุทธะ ของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
อ้าว
ในแนวทางของท่าน
อ้าวผิดแล้ว ผิดแล้วผิดแล้วผิดแล้ว ผิดแล้วเนาะ เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวผมนำก่อนดีกว่า
เอาเลยเอาเลยครับ
เพราะไม่งั้นถ้าไม่นำแล้วเดี๋ยวท่านไปกล่าวผิดเนาะ
ครับ
ผมจะนำอย่างนี้นะ เอาสัจจะ ของพุทธะมากล่าวเนาะแล้วก็ สองเอาความหมาย ของพุทธะ มาพูดเนาะ ความหมายในข้อแรกเนี่ยที่เรียกว่าอนุพุทธะ ความหมายก็คือ การที่เราได้ มีความรู้ แล้ว พระสูตรใดพระสูตรหนึ่ง รู้แจ้งเห็นจริง และก็รู้ตาม รู้แจ้งเห็นจริงและรู้ตาม ด้วยสัจธรรมที่พุทธองค์ได้ กล่าวไว้แล้ว กล่าวไว้ดีแล้ว รู้แจ้งเห็นจริง ในสัจธรรมคำสอนของพุทธองค์ จึงเรียกว่าอนุพุทธะนี่ เข้าใจยัง ถ้าบอกว่าเนี่ยเราจะอนุบาลโน่นนี่ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ เอาใหม่เอาใหม่ จำนี้ไว้เป็นผู้จัดการต้องเก่ง ต้องรู้จริงเนาะ
ก็มอบ
คือเรื่องของเรื่อง
ตัวมอบใจมอบตนเป็นอนุพุทธะคือจะเป็น ผู้เรียนรู้ สัจธรรมขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เข้าใจในสัจธรรม ว่าในสัจธรรมของ คำสั่งสอนของ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะมีอะไรบ้างเราก็ฝึกเริ่มต้นในห้องนี้เป็นอย่างนั้น เช่นสมุทัยนิโรธมรรคอะไรก็เริ่มต้นจากตรงนี้ศีลสมาธิปัญญาเราก็เริ่มต้นจากตรงนี้ ก็จะเป็นแนวทางของ ที่เราจะก้าวสู่แนวทาง โสดาบัน คือผู้บรรลุธรรมนั่นเองนะครับ
เรา อย่างนี้ เอางี้ก็คือ อันนั้นจะเป็นลงรายละเอียดเนาะ เขาถามเนี่ยเราต้องตอบให้สั้นที่สุด นะ สั้นที่สุดแล้วค่อยลงรายละเอียดทีหลัง ถ้าเขาถามต่อเอาแล้วมันแปลว่าอะไร มันมีอะไรบ้างถึงจะลงรายละเอียด
ครับ
แต่ถ้าเขาไม่ถามแบบนั้นเนี่ยก็ถามแค่ชื่อ เราก็ตอบแค่ชื่อก่อน
ห้องศึกษาเรียนรู้
พอมีเวลาถ้าเขาถามต่อ
คุณธรรมสัจอันเป็นสัจธรรมของ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
พอได้ แต่เรายังเอาอย่างนี้สิ เวลาเราตอบเนี่ยเราต้องตอบ3ประเด็น เราต้องบอกเขาไปเลยว่า ในเนี้ยมีอยู่สามประเด็น มีอยู่3ลักษณะ แล้วก็3ประโยค3ความหมายเราต้องบอกเขา
สามประโยคสามความหมาย
ความหมายที่1 เนี่ย 3ความหมาย3ประโยค3ความหมาย ประโยคที่1เนี่ยนะความหมายที่1เนี่ย คือผู้รู้ตาม ตอบแค่นี้พอ ผู้รู้ตามเนาะ ผู้รู้ ในพระธรรม คำสั่งสอนของพุทธองค์นั่นแหละ รู้จริงนั่นแหละนะ แต่ว่าสั้นๆคือผู้รู้ตาม อนุพุทธะนะผู้รู้ตาม อันที่สองข้อที่สองประเด็นที่สอง ความหมายคือ ความสัจธรรมเนี่ยคือความจริงของธรรมชาติ เนี่ยความหมายที่สองนะส่วนจะแตกรายละเอียดไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวไว้แตกทีหลัง ความหมายที่สามเนาะ อกาลิโก ความหมายก็คือธรรมะของพุทธองค์เนี่ย ไม่จำกัดกาล โอเคไหม
ครับ ครับ
ไม่จำกัด เพราะ พระธรรมของพระพุทธองค์เนี่ยที่สอนไว้เนี่ยไม่จำกัดกาล
ครับ
เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเนี่ยไม่จำกัดว่าเมื่อไหร่ก็ใช้ได้ตลอดกาลอ่ะพูดง่ายๆ
นึกจะเรียนนึกอยากจะฟังนึกอยากจะพูดตอนไหนก็พูดได้เสมอ ถ้าคุณมีเวลา ถ้าคุณพร้อม
คำว่าไม่จำกัดกาลเนี่ยเนาะสมมุติว่า คำที่บอกว่า ดี นะดี เมื่อไหร่ก็ดี วันนี้ดี พรุ่งนี้ก็ต้องดีมะรืนก็ดี ชาติหน้าชาติไหนดีหมดเนี่ยคำว่าดี แต่คำสอนของพุทธองค์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ก็คือเป็นคำสอนที่บรรลุ เขาเรียกว่า บรรลุได้ นิพพานเป็นอมตะและก็นิพพานได้